เป็นเรื่องเศร้าสำหรับพี่น้องวงการบันเทิง เมื่อผู้กำกับชั้นครูอย่างอาหลอง หรือฉลองภักดีวิจิตร ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ประจำปีพ.ศ. 2556 ถึงแก่กรรมอย่างสงบ ณ โรงพยาบาลรามาธิบดี สิริอายุ 93 ปี นายฉลองภักดีวิจิตร หรือชื่อจริงว่าบุญฉลองภักดีวิจิตร เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ และผู้กำกับละครโทรทัศน์ชาวไทย มีฉายาที่วงการภาพยนตร์ขนานนามให้ คือเจ้าพ่อหนังแอคชั่น มีผลงานกำกับภาพยนตร์ไทยอย่างเรื่องทองและทองสอง ทางด้านงานละคร ฉลองเป็นผู้บุกเบิกละครแนวแอคชั่นของทางช่องเจ็ดสี คือระยะ นำแสดงโดยพีททองเจือกับฉัตรมงคลบำเพ็ญ และยังมีผลงานกำกับละครอีกมากมายอาทิ อังกอร์ ทองห้า ล่าสุดขอบฟ้า อังกอร์สอง เหล็กไหล ฝนเหนือ ชุมแพ ทองเก้า ผ่านโลกบันเทิง เสาห้า นอกจากนี้ยังได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ผู้กำกับภาพยนตร์ประจำปี 2556 และเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 ฉลองภักดีวิจิตรได้ถูกบันทึกลงในสถิติโลกกินเนส ว่าเป็นผู้กำกับการแสดงที่มีอายุมากที่สุดในโลก หรือ Oldest TV Director โดยอายุของฉลองในวันที่จดสถิติวันที่ 1 กันยายน 2565 คืออายุ 90 ปี 297 วัน